แบบนี้นะครับ ระยะเท่ากันแบบนี้ ใครจะเป็นคนเล่นก่อนนะฮะ ถ้าเท่ากัน แบบนี้ใครจะเป็นคนเล่นก่อนกติการะบุไว้ว่า ลูกหน้าให้ไปก่อนแต่ถ้ามันเท่ากันลูกซ้ายไปก่อนสาเหตุที่ตั้งกติกาลูกซ้ายไปก่อนเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะถนัดขวาเวลาไปยืนจะยืนอยู่ด้านซ้ายของลูกนะครับ เวลาตีถ้าลูกขวาเล่นก่อนนะฮะบางทีเนี่ยเท้ามันอาจจะไปวางไม่ถนัดเพราะฉะนั้น ซ้ายให้เล่นก่อนนะครับ พอลูกซ้ายเล่น ลูกขวาก็เล่นตาม นะครับ นี่คือลูกเท่ากันให้ลูกซ้ายไปก่อน แล้วอีกกรณีหนึ่งครับถ้าลูกมัน เล่นไม่ได้นะฮะ กรณีที่ ลูกใกล้เล่นก่อนแต่วางไม้ไม่ได้นะฮะ วางไม้ไม่ได้ หรือ จะเป็น วางไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่วางได้อยู่แต่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ คนที่ เล่นก่อนสามารถใช้สิทธิ์ได้บอกว่า ให้คนข้างหลังเล่นก่อน ให้คนข้างหลังเล่นก่อนนั่นหมายถึงว่าถ้ามีการให้คนข้างหลังเล่น ลูกข้างหลังนะฮะนักกีฬาจะสามารถเล่นฟรีได้หนึ่งครั้งโดยการใช้ ตูดไม้เคาะเปลี่ยนทิศทางลูกข้างหลังให้หลบเบี่ยงออกไป มุมไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้มีกติกาเพียงแค่ว่า ห้าม เคาะแล้วลูกกินระยะเลยลูกข้างหน้ามาถ้าเลยขึ้นมาปุ๊บ แต้มศูนย์ทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลูกนี้ ขอให้ลูกข้างหลังเล่นก่อน เคาะมาปุ๊บ เลยลูกข้างหน้า แต้มจะเป็นศูนย์ทันทีนะครับ เคาะฟรีหนึ่งครั้งไม่มีการนับแต้มเพราะฉะนั้นถ้าเล่นให้ถูกต้องขยับมุมมานะครับ ลูกหลังเล่นก่อน อันนี้คือ การเคาะหลบแล้วก็คนที่เคาะปุ๊บต้องเล่นต่อทันทีนะครับ ถ้าจบได้ก็คือ ได้แต้มนะครับ อันนี้ก็คือถ้าจบครั้งที่2ก็ได้2แต้ม นะครับ ถ้าเป็นครั้งที่3เป็นไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าในการเคาะจะต้องเสิร์ฟมาแล้วเคาะแล้วก็ยิง2หรือ ยิง3เท่านั้นนะฮะ ก็ถือว่า อันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นคนที่เล่นต่อไปก็คือลูกข้างหน้าก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะครับ มันจะมีผลในเรื่องของ มุมยิงต่างๆถ้าคนข้างหน้ามั่นใจว่าคนข้างหลังจะได้เปรียบถ้าเกิดเขาเคาะและเราก็สามารถเล่นได้อยู่เราสามารถใช้สิทธิ์เล่นก่อนได้โดยที่ลูกข้างหลังไม่ต้องเคาะ อยู่ที่การตัดสินใจของคนแรกครับว่าจะ เล่นก่อนหรือเล่นหลังนะครับให้สิทธิ์หรือไม่ให้สิทธิ์คนที่อยู่ด้านหลัง คนด้านหลังไม่สามารถขออนุญาตเล่นก่อนแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าคนข้างหลังปุ๊บขออนุญาตเล่นก่อน ไม่ได้ถ้าคนข้างหน้าไม่อนุญาตนะครับเพราะตามลำดับแล้วคนข้างหน้าต้องเล่นก่อนนอกเหนือจากเขาเล่นไม่ได้นะอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือถ้าคนข้างหน้า ไม่ยอมให้คนข้างหลังเล่นก่อนฝืนเล่นแต่เกิดกรณีแบบนี้นะครับ คนข้างหน้าฝืนเล่น ไม้ไปโดนนะครับ ไม้ไปโดนลูกของผู้เข้าแข่งขันคนอื่นนะครับ คนที่เล่น จะถูกหักแต้ม1ทันที1แต้มทันทีนะครับ แต้มจะลดลง1แต้มสนามนั้นเท่ากับว่านอกจากไม่ได้แต้มแล้วยังโดนหักแต้ม1แต้มเพราะว่าไม้ของเราไปกระทบกับลูกของผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นนั่นเอง ส่วนผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นนะครับที่ไม้ไปกระทบสัมผัส จะได้บวกแต้มเพิ่มทันที1แต้มนะครับ1แต้ม ได้ไปละอยู่ในกระเป๋า แต่นะมีข้อแม้อยู่ว่าในสนามนั้น คนที่ได้1แต้มบวกไปแล้วจะได้แต้มเพิ่มมาอีกแค่1แต้มเท่านั้นไม่ว่านักกีฬาจะยิงเข้าภายใน2ครั้งหรือ3ครั้งก็จะได้1แต้ม เท่าเดิมจากแต้มบวกแต่ถ้ายิงไม่เข้า แต้มบวกนั้นก็ยังเป็นของ คนที่ถูกไม้สัมผัสอยู่ดีเพราะฉะนั้นมีตุนกระเป๋าไว้1แต้ม แต่จะทำแต้มเพิ่มได้อีกแค่1เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นเมื่อถูกกระทบไปแล้วปุ๊บ ยิงจบ ได้มาอีก1ก็เท่ากับว่าสนามนี้ได้2แต้มแต่ถ้ายิงพลาดไม่เข้า ก็ได้แค่1แต้มที่ได้จากการปรับ หรือ มุมมันไม่มี มุมไม่มีไม่มั่นใจ นะครับหลังจากที่ถูกกระทบมาแล้ว เคาะ1ครั้ง จบในครั้งที่3ก็จะได้1แต้มเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นจบ2หรือจบ3มีค่าเท่ากันถ้าท่านได้แต้มจากการปรับ จากผู้แข่งขันที่ตีลูกแล้วเอาไม้มากระทบเรา ก็นี่คือปลีกย่อยเจาะรายละเอียดเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะก็อยากให้สมาชิกทุกท่านได้ศึกษาไว้นะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมของ G-Folk Par 3นี่เริ่มตั้งแต่การสร้างสนามให้เหมาะสมกับเกมนี้กติกาการนับแต้มหลักนะฮะและ ขั้นตอนในการขึ้นของลำดับแล้วก็มีการเจาะลึกในเรื่องของการปรับแต้มตรงนี้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากจะให้สมาชิกทุกท่านได้ศึกษาไว้นะฮะแล้วก็นอกเหนือจากคลิปนี้แล้ว2คลิปก่อนหน้าก็เป็นอีกหนึ่งเกมในเรื่องของแบบฝึกหัด ในเรื่องของการฝึกซ้อมเป็นหลักสูตรของ G-Folk Par.3 โดยเฉพาะ มีที่สนาม G-Folk หนองเลงทรายที่เดียวนะฮะแล้วเกมนี้ใครอยากจะมาสนุก ท้าทายสู้กับสนามแบบนี้เดี๋ยว G-Folk จะออกแบบสนามสนุกสนุกแล้วก็คิดเกมสนุกสนุกให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อไปนะฮะ มีอีกหลายเกมเลยครับที่อยากจะแนะนำนะฮะ ถ้าอยากสนุกก็เชิญมาได้ครับที่ หนองเลงทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา G-Folk ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ